ก่อนอื่นนะครับอาจารย์ขออนุญาตนำเสนอก่อนว่าคำจำกัดความนะครับหรือว่าคำนิยามของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมหรือเราที่เรียกว่า EIA นะครับ Environmental Impact Assessment นะครับคือการประเมินผลกระทบนะครับ ด้านสิ่งแวดล้อมหรือจะเรียกว่า EIA นะครับตามที่ทุกท่านได้เข้าใจกันนะครับสำหรับคำนิยามนะครับการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนั้นคือกระบวนการศึกษาและประเมินผลนะครับที่เกิดจากการดำเนินการของโครงการหรือกิจการหรือการดำเนินการของรัฐนะครับหรือรัฐนั้นจะต้องอนุมัติอนุญาตให้ดำเนินการ ซึ่งอาจจะมีการมีผลกระทบต่อทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมสุขภาพคุณภาพชีวิตหรือส่วนอื่นใดนะครับของประชาชนหรือชุมชนนะครับ ทั้งทางตรงและทางอ้อมโดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเพื่อกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมเราเรียกว่ารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมสำหรับผลการศึกษานี้นะครับ ทีนี้หลักการนะครับหลักการง่ายๆมีอยู่3หลักการนะครับในเรื่องของ EIA นะครับมีอยู่3หลักการคือหลักการที่1เป็นการคาดการณ์ผลกระทบที่จะเกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นทางบวกหรือทางลบนะครับที่มีต่อการพัฒนาโครงการหรือจากการทำหรือดำเนินการโครงการนั้นๆนะครับที่อาจจะมีผลต่อสภาพแวดล้อมในทุกๆด้านนะครับอันที่2นะครับก็คือเรื่องของการพิจารณาเสนอมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับแล้วก็การวางแผนติดตามตรวจสอบผลกระทบสิ่งแวดล้อมนั้นนะครับอันนี้คือหลักการถ้าเกิดท่านได้ย้อนกลับที่ในคำจำกัดความนะครับก็จะเข้าใจว่าในเรื่องของกระบวนการคือการคาดการณ์ผลกระทบในเชิงวิชาการนะครับที่ก่อให้เกิดการ ผลกระทบนะครับต่อชีวิตหรือสุขภาพของประชาชนโดยผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมเพื่อกำหนดมาตรการก็จะสอดคล้องกับ3หลักการตะกี้นะครับ ต่อไปนะครับในเรื่องของประโยชน์ของการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมมีประโยชน์อะไรบ้างนะครับประโยชน์ที่1นั้นมันเป็นเครื่องมือนะครับในการที่ช่วยพิจารณาว่าผลกระทบนั้นที่กำลังจะเกิดขึ้นกับโครงการที่เราจะพัฒนานั้นเนี่ยมันจะเกิดขึ้นมากหรือน้อยเพียงใดนะครับและก็หากเกิดผลกระทบหรือมีผลกระทบนะครับจากการพัฒนานั้นเนี่ยจะต้องมีการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขอย่างไรและติดตามอย่างไรให้มาตรการนั้นมาตรการติดตามนั้นมีความเหมาะสมในการดำเนินการนะครับอันที่2เป็นเครื่องมือในการคาดการณ์ผลกระทบนะครับตะกี้คำนิยามรู้แล้วว่ามันเป็นหลักการศึกษาและก็การคาดการณ์ผลกระทบซึ่งเป็นไปตามหลักวิชาการเพื่อจัดเตรียมนะครับมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมเพื่อหาแนวทางในการกำหนดและวางแผนติดตามผลกระทบนั้นนะครับแล้วก็ส่วนที่3นะครับก็คือ เป็นข้อมูลนะครับในการตัดสินใจนะครับของผู้พัฒนาโครงการในการที่จะเตรียมนะครับแผนงานดำเนินการเรื่องของการงบการเงินก็ดีนะครับในการที่จะดำเนินการหรือแม้กระทั่งในเรื่องของมาตรการด้านสิ่งแวดล้อมเพื่อเป็นข้อมูลในการตัดสินใจว่าโครงการนี้จะทำหรือไม่ทำและก็เป็นการตัดสินใจอีกหน่วยงานหนึ่งก็คือหน่วยงานอนุมัติอนุญาตนะครับที่จะอนุญาตตามกฎหมายสำหรับโครงการนั้นๆนะครับตามคำนิยามตะกี้นะครับว่าโครงการของรัฐรัฐจะดำเนินการหรือรัฐจะอนุมัติอนุญาตให้เอกชนหรือใครก็ตามที่ดำเนินการตามขออนุญาตนะครับและก็อันสุดท้ายนะครับก็คือรายงานฉบับนี้เป็นรายงานสาธารณะนะครับแต่จะมีการปกปิดในเรื่องของข้อมูลส่วนบุคคลนะครับเพราะฉะนั้นผู้มาให้ความคิดเห็นในวันนี้สำหรับประชาชนที่ได้รับผลกระทบหรือที่อยู่ในรัศมีศึกษาที่ให้ข้อมูลมาเนี่ยเราก็จะบรรจุไว้ใน report แต่ว่าส่วนของข้อมูลส่วนบุคคลตาม PDPA เราจะเก็บไว้ที่บริษัทที่ปรึกษาอย่างเดียวเท่านั้นไม่เปิดเผยเป็นการสาธารณะแต่จะเปิดเผยเรื่องของการประเมิน report หลักการต่างๆนะครับ คราวนี้เรามารู้เรื่องของหลักการเรื่องของคำนิยามเรื่องของประโยชน์ของ EIA แล้วนะครับเรามาดูอีกขั้นตอนหนึ่งที่เราต้องรู้ในกระบวนการคือกระบวนการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับว่า มีอยู่ทั้งหมด 6 ขั้นตอนนะครับซึ่งสอดคล้องกับ คำนิยามและหลักการเหมือนกันนะครับอันที่1คือการกลั่นกรองโครงการนะครับการกลั่นกรองโครงการเนี่ยก็เพื่อที่จะรู้ว่าโครงการไหนที่จะต้องทำโครงการไหนไม่ต้องทำนะครับปัจจุบันนี้เราเป็นแบบ Fix List ก็คือการกำหนดโดยข้อกำหนดกฎหมายโดยประกาศกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในการกำหนดว่าโครงการไหนต้องทำและไม่ต้องทำนะครับอันที่2นะครับก็คือการกำหนดขอบเขตในเรื่องของการศึกษาว่าใน report ฉบับนี้ในรายงานฉบับนี้เนี่ยเราจะศึกษาประเด็นอะไรบ้างและในขั้นตอนที่2เนี่ยนะครับเราก็จะมีการลงเก็บแบบสอบถามบ้างการจัดประชุมบ้างแล้วแต่วิธีการที่เราจะได้มาซึ่งข้อมูลสำหรับประชาชนในพื้นที่ที่เราจะพัฒนาโครงการนะครับว่าสิ่งที่เราจะศึกษานั้นมันสอดคล้องกับบริบทของสังคมหรือพื้นที่ในการพัฒนานั้นหรือไม่นะครับหลังจากนั้นเราก็จะประมวลผลนะครับประมวลผลเป็นรายงาน นะครับพอประมวลผลเป็นรายงานแล้วนะครับเราก็จะมาดูว่าไอ้สิ่งที่เราไปศึกษาแล้วเนี่ยผลกระทบมันเกิดขึ้นมีประเด็นอะไรบ้างเรากำหนดมาตรการลดผลกระทบนั้นอย่างไรและเราจะติดตามตรวจสอบผลกระทบนั้นแบบไหนให้มีประสิทธิภาพนะครับหลังจากนั้นก็จะเป็น report เข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณารายงานนะครับการพิจารณารายงานคือการพิจารณาความถูกต้องครบถ้วนของรายงานทั้งตามหลักวิชาการและข้อกำหนดกฎหมายโดยคชป.ก็คือคณะกรรมการพิจารณารายงานนะครับโดยนำส่งรายงานเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของ สำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมนะครับหลังจากนั้นเมื่อความถูกต้องนะครับการพิจารณารายงานจบนะครับผ่านเห็นชอบไปแล้วนะครับก็มาสู่ขั้นตอนการตัดสินใจตะกี้ที่ว่าหน่วยงานของรัฐหรือเจ้าของโครงการตะกี้เนี่ยที่เอาข้อมูลว่าจะไปประกอบการตัดสินใจว่าจะไปต่อโครงการนี้ไหมแล้วไปยื่นขออนุญาตนะครับก็มีหน่วยงานที่ขออนุญาตเพราะฉะนั้น ของเราสำหรับโครงการนี้นะครับอยู่ที่เมืองพัทยานะครับโครงการเล็กใหญ่ก็พิจารณาที่ การขออนุญาตหรือตัดสินใจก็คือโดยเมืองพัทยานะครับการเห็นชอบ EIA นั้นเป็นกระบวนการเห็นชอบในเชิงวิชาการและก็ความเห็นของการดำเนินการของโครงการนะครับส่วนความเห็นชอบในการที่จะให้อนุมัติอนุญาตนั้นเป็นหน้าที่ของหน่วยงานอนุมัติอนุญาตนะครับตามกฎหมายนะครับหลังจากนั้นประเด็นที่6ก็คือว่ากระบวนการที่6คือการติดตามตรวจสอบผลกระทบที่มันเกิดขึ้นที่เรากำหนดตะกี้ว่ามาตรการที่เรากำหนดเป็นอย่างไรทำแล้วโอเคไหมแล้วก็ติดตามเป็นอย่างไรผลเป็นอย่างไรและขั้นตอนนี้ก็จะเป็น report เรื่องของ รายงานผลการดำเนินการตามมาตรการหรือเราเรียกว่ามอนิเตอร์ อีกทีหนึ่งนะครับเป็นรายงานอีกฉบับหนึ่งนะครับถ้าไม่ดำเนินการอันนี้ก็โดนเทียบปรับตามกฎหมายนะครับปรับไม่ต่ำกว่า1ล้านบาทนะครับอันนี้ในขั้นตอนของการดำเนินการจัดทำรายงานมอนิเตอร์หรือรายงานผลการปฏิบัติตามมาตรการหรือตามที่ EIA นั้นเห็นชอบนะครับ คราวนี้ว่าทำไมที่โครงการนี้จะต้องทำตะกี้เนี่ยคือเรื่องของ screening นะครับที่บอกว่าที่อาจารย์นำเรียนทุกท่านว่ามันเป็นเรื่องของการประกาศกระทรวงมันเป็นกำหนดแบบ fixed list ในการประกาศว่าโครงการไหนต้องทำและไม่ต้องทำนะครับโครงการนี้ที่ต้องทำเนื่องจากว่าเป็นอาคารพักอาศัยรวมอาคารชุดนะครับที่มีขนาดพื้นที่ตั้งแต่ 80 ห้องขึ้นไปแล้วมีพื้นที่ใช้สอยทั้งอาคารนั้นนะครับเกิน 4,000 ตารางเมตรนะครับจะต้องจัดทำรายงานการประเมินผลกระทบก่อนนะครับเพื่อจะเอามาตรการนั้นเป็นเงื่อนไขในการอนุมัติอนุญาตของหน่วยงานอนุมัติอนุญาตต่อไปนะครับเพราะฉะนั้นถ้าอื่นๆที่นี่อาจจะยกตัวอย่างอื่นๆที่เล็กกว่านี้นะครับเพราะที่นี่เนี่ยมีประกาศพื้นที่คุ้มครองทางสิ่งแวดล้อมเป็นประกาศกระทรวงทรัพย์เหมือนกันแต่ว่าเล็กลงมาเฉพาะพื้นที่ที่อยู่ในพื้นที่คุ้มครองมีทั้งหมดอยู่8จังหวัดรวมไปถึงเมืองพัทยาตามผังเมืองพัทยานะครับจัดสรรที่ดินนะครับขนาดสัก 1.8 ไร่นะครับแล้วก็10 แปลงขึ้นไปก็จะต้องจัดทำรายงานผลกระทบสิ่งแวดล้อมเบื้องต้นนะครับแต่ถ้าเกิดว่า 1,500 ตารางเมตรที่เล็กกว่านี้หน่อยนะครับ 1,500 ตารางเมตรไม่ถึง 4,000 แล้วก็ 30 ห้องนะครับถึง 79 ห้องก็ต้องทำรายงานฉบับเล็กเหมือนกันแล้วก็ขออนุญาตตามกระบวนการการศึกษาใกล้เคียงกันอันนี้เป็นเรื่องของการที่การกำหนด การ screening การกลั่นกรองโครงการต้องทำหรือไม่ต้องทำด้วยประกาศกระทรวงหรือข้อกำหนดกฎหมายนะครับ คราวนี้ในส่วนของหลักการและเหตุผลในเรื่องของกระบวนการนะครับเราทราบแล้วในหลักการและเหตุผลในเรื่องของ EIA นะครับทีนี้มันมีพ่วงท้ายที่อาจารย์นำเรียนตะกี้นะว่าผ่านการกำหนดมาตรการนั้นต้องผ่านกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนเพราะฉะนั้น EIA ก็มีเรื่องของกระบวนการจัดการมีส่วนร่วมของประชาชนสำหรับรายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมนะครับเพราะฉะนั้นถ้ารายงานการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมที่เป็น EIA ของโครงการเราเนี่ยต้องทำอย่างน้อย2ครั้งนะครับแต่ถ้าเกิดอันเล็กที่อาจารย์นำเรียนตะกี้นะครับว่า30ห้องถึง79ห้องไม่ถึง80ห้องไม่ถึง 4,000 ตารางเมตรแต่เกิน 1,500 ตารางเมตรเนี่ยก็ต้องทำแต่เป็น รายงาน IEE หรือรายงานสิ่งแวดล้อมเบื้องต้น อันนี้รับฟังครั้งหนึ่งนะครับ คราวนี้ในเรื่องของกิจกรรมในเรื่องของกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนนะครับสองครั้งเนี่ยในครั้งไหนตะกี้อาจารย์บอกแล้วว่าครั้งไหนตะกี้เรื่องของ scoping ขอบเขตการศึกษาต้องมาดำเนินการ ซึ่งโครงการนี้ทำแล้วนะครับ และเลือกวิธีการลงไปรับความเห็นด้วยการสำรวจรับฟังความคิดเห็นนะครับ เพื่ออะไรในครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ เพื่อให้ข้อมูลกับประชาชนว่าเรากำลังจะทำอะไรอยู่รายละเอียดโครงการเป็นอย่างไร เราจะไปศึกษาในขอบเขตหัวข้ออะไรบ้าง ไฟฟ้าประปาถนนหนทางต่างๆ รวมไปถึงทางเลือกในการวางผังในพื้นที่ในการพัฒนาโครงการว่าซื้อที่มาแล้วเนี่ยต้องจะวางผังอาคารแบบไหนอย่างไรนะครับ ตามกำหนดข้อกฎหมายในพื้นที่ในบริบทของการดำเนินการ แล้วก็นำข้อห่วงกังวลที่ได้รับเนี่ยอาจจะมาบอกว่าบางทีบางอย่างบางที่ในเรากำหนดขอบเขตศึกษาไม่ต้องไปสำรวจหรือศึกษาเชิงลึก แต่บางหัวข้อไม่ต้องศึกษาก็ได้ อันนี้แล้วแต่การหยิบเลือก เพราะฉะนั้นประเด็นความสำคัญจึงมีในเรื่องของครั้งที่หนึ่งนี้นะครับ อันที่สองนะครับ อันที่สองนะครับ ในครั้งที่สองที่เราต้องทำนะครับ เพื่อรับฟังความคิดเห็นต่อร่างที่เราไปศึกษาเป็นรายงานแล้วนะครับ ผลนะครับ เดี๋ยววันนี้อาจจะยาวหน่อยเพราะว่ามีเรื่องของผล แล้วก็มีเรื่องของมาตรการนะครับ แล้วเรามารับฟังว่าไอ้ผลและมาตรการที่เรากำหนดไว้เนี่ยที่กำหนดไว้ไปศึกษาไว้เนี่ยเพื่อให้ประชาชนนะครับ หรือผู้ที่อยู่ในรัศมีศึกษานั้นมีความมั่นใจในรายงาน แล้วก็มั่นใจในมาตรการป้องกันนั้นนะครับ แล้วก็ยังสามารถให้ข้อเสนอแนะเพิ่มเติมมาตรการ หรือข้อเสนอแนะอื่น ๆ เพื่อปรับปรุงรายงานนั้น ปรับปรุงมาตรการนั้นแล้วผนวกนะครับเป็นส่วนหนึ่งในรายงาน และเข้าสู่ขั้นตอนการพิจารณาของคณะกรรมการ หรือของสำนักงานนโยบายและแผนทรัพยากรธรรมชาติ และสิ่งแวดล้อมต่อไปนะครับ ทีนี้ในส่วนของกระบวนการการรับฟังความคิดเห็นในกระบวนการ EIA นั้นนะครับขออนุญาตใช้คำว่า EIA จะสั้นหน่อยนะครับ ทีนี้ในเรื่องของเทคนิคในกระบวนการมีส่วนร่วมของประชาชนใน EIA นี้นะครับ ก็คือเราจะอ้างอิงใช้ในระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะครับของปี 48 นะครับ ก็คือมีอยู่ทั้งหมด 3 เครื่องมือนะครับ เครื่องมือที่ 1 คือการสำรวจความคิดเห็นนะครับ ดีไซน์แบบสอบถามนะครับ ลงพื้นที่แบบสัมภาษณ์นะครับ อันที่1นะครับ ซึ่งเราใช้วิธีนี้เป็นวิธีที่1นะครับ วิธีที่ 2 การประชุมหารือกันนะครับ วันนี้ก็เป็นการประชุมนะครับแลกเปลี่ยนกันนะครับ อันที่ 3 วิธีอื่น ๆ ที่สำนักนายกนั้นกำหนดนะครับ แต่จริงๆการ apply การประยุกต์ใช้นะครับ apply คือการประยุกต์ใช้นะครับของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีเนี่ยเราได้รับการยกเว้น เพราะว่าระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีว่าด้วยการรับฟังความคิดเห็นที่เราเข้าใจว่ามันคือเรื่องของประชาพิจารณ์ แต่ใน EA นั้นไม่ใช่เรื่องประชาพิจารณ์ แต่เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็น ในการให้ข้อมูลข้อห่วงกังวลเพื่อกำหนดมาตรการให้โครงการนั้นๆนะครับและก็การติดตามตรวจสอบผลกระทบที่มันจะเกิดขึ้นและร่วมแสดงความคิดเห็นปรับปรุงทั้งหลักวิชาการปรับปรุงทั้งวิธีการปรับปรุงทั้งมาตรการในการกำหนดนั่นเองนะครับ ทีนี้อย่างที่อาจารย์นำเรียนตะกี้นะครับว่าพอเราไปอ้างอิงในเรื่องของระเบียบสำนักนายกรัฐมนตรีในเรื่องของการรับฟังความคิดเห็นอย่างที่บอกคือประชาพิจารณ์เนี่ยสผ.เองก็เลยต้องมาอธิบายนิดนึงว่าถ้าไอ้ประชาพิจารณ์นะก็คือเรื่องของข้างบนนะครับแต่ถ้าเกิดเรื่องของ ในกระบวนการ EA นะคือเรื่องของข้างล่างคือเปิดเป็นกระบวนการเหมือนกันกระบวนการเหมือนกันนะครับแต่จัดขึ้นในขั้นตอนของ EA เนาะเพื่อวัตถุประสงค์อะไรวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้ที่อาจจะได้รับผลกระทบจากการพัฒนาเนี่ยร่วมแสดงความคิดเห็นนำเสนอข้อมูลข้อโต้แย้งหรือข้อเสนอแนะอื่นๆที่เกี่ยวกับประเด็นด้านสิ่งแวดล้อมการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมของโครงการนั้นเป็นการแบบ ให้ข้อมูลแบบสองทางนะครับแต่ถ้าอันข้างบนที่เป็นประชาพิจารณ์ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนแก้ไข ยกเลิกไม่เอาอะไรได้นะครับเพราะฉะนั้นก็เลยอธิบายตรงนี้ว่าจริงๆแล้วกระบวนการของการรับฟังความคิดเห็นนะครับใน EIA นั้นนะครับเพื่อนำข้อห่วงกังวลต่อการเสนอต่อข้อเสนอแนะต่างๆต่อการพัฒนาโครงการนั้นๆในเรื่องของการศึกษาผลกระทบรวมทั้งการกำหนดมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมซึ่งไม่ได้เป็นการประชามติหรือประชาพิจารณ์ให้กับโครงการแต่อย่างใดนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยบางโครงการเนี่ยเขาก็มาไม่อยากลงชื่อไม่อยากเซ็นชื่อกลัวจะเอาชื่อไปบอกว่าสนับสนุนโครงการไม่ใช่ไม่เกี่ยวกันเลยสำหรับ EA นะครับ อันนี้ก็ทำความเข้าใจนะครับ ต่อมานะครับเมื่อเราเข้าใจในเรื่องของหลักการและเหตุผลของ EA และกระบวนการรับฟังความคิดเห็นในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วหรือ EA แล้วนะครับเรามารู้ว่าองค์ประกอบของรายงานนะครับ องค์ประกอบของรายงานนั้นมีอยู่ทั้งหมด5บทด้วยกันนะครับบทที่1เรียกว่าบทนำนะครับก็คือการสกรีนนิ่งโครงการและก็ความเป็นไปได้ของการพัฒนาโครงการนั่นเองนะครับอันที่2นะครับก็คือเรื่องของรายละเอียดโครงการถ้าเป็นอาคาร พักอาศัยอาคารชุดก็จะเป็นอาคารกี่ชั้นกี่ห้องกี่ยูนิตใช้เป็นอะไรบ้างมีคนอยู่ทั้งหมดเท่าไหร่เพื่อระบบสาธารณูปโภคอื่นๆอันที่3ก็คือในเรื่องของสภาพแวดล้อมปัจจุบันณวันนี้ที่ยังไม่มีอาคารโครงการนี้เกิดขึ้นสภาพแวดล้อมในพื้นที่การพัฒนาโครงการนั้นเป็นอย่างไรในแต่ละด้านในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมแล้วก็มาผนวกเอา2อย่างนี้ มาผนวกกันทั้ง3อย่างไม่ใช่แค่2อย่างนะครับเรื่องของข้อกำหนดกฎหมายการสกรีนนิ่งรายละเอียดของการพัฒนาโครงการจากผู้ประกอบการจากการลงสำรวจพื้นที่จากการคุยภาคประชาชนจากการรับฟังความคิดเห็นมาประมวลผลในการประเมินผลกระทบสิ่งแวดล้อมว่ามันคาดการณ์ว่าจะเกิดผลกระทบด้านบวกหรือด้านลบอย่างไรมากน้อยเพียงใดและกำหนดมาตรการเป็นอย่างไรนะครับพอสังเคราะห์ตรงนี้แล้วมีผลกระทบก็กำหนดมาตรการ และติดตามมาตรการนั้นว่ามันมีไหมนะครับว่าจะตรวจสอบมันอย่างไรถ้ามีผลกระทบเรื่องเสียงเรื่องฝุ่นจะต้องติดตามมันอย่างไรทำอะไรเทคนิคยังไงในการกำหนดอันนี้เดี๋ยวจะพูดในวาระต่อๆไปนะครับ อันนี้ก็เป็นในส่วนของหลักการนะครับ อันนี้อาจารย์ก็พยายามไปเร่งไวๆนะครับ เพราะว่าข้อมูลวันนี้เยอะมาก เพราะว่า report ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แล้วก็วันนี้อาจารย์มีอยู่2ท่านนะครับ ผู้ชำนาญการคืออาจารย์ แล้วก็มีน้องณภัทรน้องศิลป์นะครับ จะมาต่อนะครับ เดี๋ยวอาจารย์คอแห้งแล้วหนูก็มาต่อแล้วกันนะ ว่าจะแค่ไหนนะครับ แล้วก็อาจารย์ถือบวชด้วยวันนี้ถือน้ำไม่ได้นะครับ เดี๋ยวก็จะผัดสลับกันกับน้องนะครับ คราวนี้มาในวาระที่2นะครับ วาระนี้เป็นวาระที่สำคัญที่ทุกท่านนั้นจะใช้เป็นข้อมูลในการที่จะเข้าวาระที่3ที่จะเปิดโอกาสให้ท่านได้แสดงความคิดเห็นนะครับ ในเรื่องของร่างรายงานและก็ร่างมาตรการป้องกันและแก้ไขผลกระทบสิ่งแวดล้อมและร่างมาตรการติดตามนะครับ ส่วนของอาจารย์น่าจะอยู่ในส่วนของวาระแรกนะครับ ก็คือเรื่องของบทนำที่ว่านะครับ ต่อไปลูก ทีนี้ในเรื่องของบทนำนะครับ มีทั้งหมดเนี่ยอยู่ประมาณสัก6หัวข้อนะครับ ที่จะนำเรียนนะครับ ก็คือ1ในเรื่องของความเป็นมาและความสำคัญและวัตถุประสงค์ในการดำเนินโครงการ ฉะนั้นในเรื่องนี้ก็คือการ screening โครงการว่าพื้นที่ตรงนี้เนี่ยมีการพัฒนามี facility หมายความว่ามีระบบสาธารณูปโภคต่างๆเนี่ยรองรับในการพัฒนาเป็นอาคารพักอาศัยหรืออสังหาหรือไม่อย่างไรนะครับ ก็จะเป็นส่วนของเหตุผลในการที่พัฒนาโครงการ รวมไปถึง existing หมายถึงสภาพของพื้นที่ปัจจุบันว่ามันเหมาะสมหรือไม่จากการพัฒนาโครงการกับประเภทนี้นะครับ อันที่2นะครับ เมื่อเราบอกว่าเฮ้ยความสำคัญและเราจะไปต่อแล้ว เราก็มาสู่ขั้นตอนของการ ทางเลือกโครงการ ทางเลือกโครงการนั้นมีทั้งหมด3 section ด้วยกัน ก็คือ1ทำเลที่ตั้งว่ามันมีความเหมาะสมไหมนะครับ ทีนี้พอทำเลที่ตั้งในมีความเหมาะสมว่าไอ้ข้อกำหนดกฎหมายผังเมืองก็ไม่ขัด พื้นที่พัฒนาก็รองรับสามารถทำอสังหาได้ขายอาคารชุดได้ดำเนินการโครงการนี้ได้นะครับ พัฒนาโครงการที่ดินตรงนั้นได้นะครับ เราก็เลยมาดูเรื่องของการวางผังนะครับ อันที่2อันแรกก็คือเรื่องที่ตั้งทำเลที่ตั้งมีความเหมาะสมการดำเนินการไหม อันที่2ก็คือดูในเรื่องของการออกแบบอาคารนะครับ โดยวิชาชีพด้านสถาปนิกแล้วก็วิศวกรรมนะครับ ในการที่จะกำหนดในพื้นที่นั้นๆนะครับ ซึ่งของโครงการนะครับ เอกสารที่แจกไว้ก็คือมีทั้งหมด3ทางเลือกด้วยกันนะครับ โดยพิจารณาในเรื่องของการสัญจรนะครับ การแนวคิดในการสัญจรทั้งสัญจรภายนอก สัญจรภายในนะครับ การเดินรถภายในอาคารเอง ข้างนอกอาคาร แล้วก็ดูถนนหนทางในการที่จะเข้ามาสู่พื้นที่โครงการนะครับ อันที่2ก็คือดูเรื่องของพื้นที่ว่างของพื้นที่ดินตรงนั้นนะครับ ว่าอาคารเป็นเท่าไหร่ จะเป็นที่ว่างเท่าไหร่ เป็นถนนโดยรอบเท่าไหร่นะครับ อันที่3ก็คือเรื่องของการตอบสนองกับการใช้งานในเรื่องของการธรรมชาติ ในเรื่องของลม ในเรื่องของแดดนะครับ 2อย่างนะครับ มาดูนะครับ การใช้งานภายในมุมมองของคนที่จะไปอยู่ในอนาคตอยู่ในคอนโดนี้ กับคนที่อยู่ปัจจุบันนี้นะครับ จะมองสู่โครงการเป็นอย่างไร นะครับก็มีการ weighting คะแนนหมายความว่าให้คะแนนในแต่ละทางเลือกในแต่ละหัวข้อที่เรากำหนดตะกี้ว่าเรื่องของการสัญจรนะครับเรื่องของการพื้นที่ว่างและพื้นที่สันทนาการพื้นที่สีเขียวนะครับเรื่องของแสงเรื่องของลมนะครับเรื่องของมุมมองภายนอกภายในนะครับเรื่องของการใช้งานนะครับก็มาสรุปนะครับว่าสรุปแล้วแนวคิดที่2ที่เขาพัฒนาโครงการเนี่ยตามหลักวิชาชีพและการดำเนินการของผู้ประกอบการแล้วนะครับก็มาสรุปว่า แนวทางที่2นี้ได้คะแนนมากที่สุดจึงพัฒนาแนวทางนี้ในการรับฟังความคิดเห็นและการศึกษาต่อไปนะครับ คราวนี้พอขอบเขตของการศึกษาตะกี้อาจารย์ถึงบอกว่าหลักการและเหตุผลที่มีนะฮะที่มีผลกระทบในการดำเนินการที่อาจจะรับผลกระทบด้าน สิ่งแวดล้อม ทุกๆด้านนะครับฉะนั้น EIA เนี่ยกำหนดไว้4ด้านนะครับด้านที่1เรื่องของกายภาพเรื่องของกายภาพหมายความว่าเรามายืนตรงนี้แล้วเรามองด้วยตาได้เลยว่ามันมีที่ดินสูงสูงดำต่ำเตี้ยหมดเลยนะครับดินแข็ง หรือว่าดินเหนียวดินอะไรก็แล้วแต่ธรณีวิทยาในพื้นที่นะครับเป็นแนวที่มีเปลือกโลกที่จะถ้าเกิดการสั่นแล้วจะมีปัญหาไหมนะครับสภาพ ทางด้านคุณภาพอากาศเป็นอย่างไรเสียงปัจจุบันนี้ทรัพยากรน้ำที่อยู่รอบๆคือที่เห็นด้วยตานะครับอันที่2ทรัพยากรที่2คือไม่เห็นนะครับก็คือเรื่องของชีวภาพนะครับอาจจะต้องไปใช้ห้องปฏิบัติการในการเก็บตัวอย่างน้ำนะครับเก็บตัวอย่างน้ำทะเลหรือไปดูข้อมูลน้ำทะเลที่มีอยู่ว่าสัตว์นั้นมีความสมบูรณ์แค่ไหนทั้งสัตว์ที่อยู่บนบกนะครับสัตว์ที่อยู่ในน้ำนะครับมาประกอบนะครับแล้วก็อันที่3ก็คือคุณค่าของการใช้ประโยชน์ของมนุษย์นะครับก็คือเรื่องของสาธารณูปโภคนั่นเองว่าน้ำที่นี่เป็นอย่างไรนะครับน้ำเสียหลังการบำบัดนะครับในพื้นที่เมืองพัทยานั้นเป็นอย่างไรสิ่งปฏิกูลขยงขยะจัดการอย่างไรระบบระบายน้ำมีน้ำท่วมฝนตกมากน้อยแค่ไหนนะครับพลังงานไฟฟ้าเพียงพอแค่ไหนใช้ไฟฟ้าที่ไหนสัตหีบหรือพัทยาชั้นพิเศษนะครับระบบการจราจรนะครับช่วงของวันปกติวันธรรมดาหรือว่าช่วงของเทศกาลเป็นอย่างไรนะครับข้อกำหนดกฎหมายด้านผังเมืองนะครับว่าจะพัฒนาโครงการเป็นอาคารสูงหรืออาคารเตี้ยที่ดินถนนหนทางมีความกว้างเท่ากับความสูงของอาคารเกิน2เท่าอะไรหรือไม่อย่างไรต้องมาดูเรื่องของการใช้ประโยชน์ทั่วๆไปที่เป็นต้องแชร์กับการพัฒนาโครงการอื่นๆด้วยในอนาคตด้วยเช่นเดียวกันในเป็นการตั้งข้อมูลนะครับอันสุดท้ายนะครับ tier ที่4นะครับประเด็นที่4ดูเรื่องของคุณภาพชีวิตนะครับดูในเรื่องของเศรษฐกิจสังคมนะครับถ้าท่านได้เห็นแบบสอบถามก็จะพูดถึงความเพียงพอของเศรษฐกิจสังคมว่า ศักยภาพหรือด้านเศรษฐกิจเรื่องของงบประมาณเรื่องของพื้นที่เรื่องของการพัฒนาเมืองเป็นอย่างไรก็เอามา แล้วก็ลงแบบทั้งข้อมูลทุติยภูมิแล้วก็ปฐมภูมินะครับทุติยภูมิก็คือศึกษาหน่วยงานของรัฐที่มีข้อมูลในด้านนั้นๆที่เราอยากจะได้อยากจะดึงมาประเมินนะครับปฐมภูมิก็คือลงแบบสอบถามเป็น questionnaire แบบสอบถามแบบสัมภาษณ์ไปยังบ้านแต่ละหลังในรัศมีศึกษา1กิโลเมตรนะครับมาเก็บว่า คนที่อยู่จริงเนี่ยกับภาพรวมที่อยู่ทั้งเมืองเนี่ยมันต่างกันแค่ไหนอย่างไรเพื่อมาประมวลผลกับการที่จะใช้ในพื้นที่ของโครงการเรานะครับแล้วก็กระบวนการมีส่วนร่วมเปิดรับฟังความคิดเห็นทั้งปรับปรุงในเรื่องของขอบเขตศึกษาทั้งปรับปรุงในเรื่องของคุณภาพรายงานหรือความเชื่อมั่นของรายงานเรื่องของผลของรายงานรวมไปถึงมาตรการของโครงการด้วยนะครับดูเรื่องของสาธารณสุขเพียงพอไหมนะครับถ้ามีประชาชนมาพัฒนาเยอะๆการป้องกันอัคคีภัยบริเวณนี้เป็นอย่างไรดูเรื่องสุนทรียภาพนะครับ ทำภาพจำลองว่าอนาคตณที่ยังไม่มีอะไรศูนย์กับที่มีอาคารนี้ไปแล้วมันมีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับมีทัศนะอันอุจจาตาหรือไม่มีมาตรการเป็นแบบไหนนะครับการวางผังอาคารเป็นอย่างไรเรื่องของลมโฟลว์แค่ไหนอับอย่างไรก็จะอยู่ในข้อมูลเหล่านี้หมดเลยเพราะฉะนั้นประมวลผลของการศึกษาเหล่านี้มาเป็น report นะครับ คราวนี้ในส่วนของรายงานนะครับในส่วนของรายงานอันนี้ขออนุญาตให้น้องศิลป์ไปต่อเดี๋ยวอาจารย์ไป exiting